โอ้ย โดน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 หายแล้วไปโดนโดนแล้ว
โอ้ย
ค่อยค่อยค่อย ฮะ ไอ้สวยอยู่ ครับกลับสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมแบงค์นะครับเขยอุดรซิตี้เหมือนเดิม วันนี้มาเช็คใหม่ครับนี่เมื่อกี้มีปลาออกไปแล้วเห็นไหมนะจอย มากันนะจอยครับนี่ มากันนะจอยนะจอยไม่ได้เอาอุปกรณ์มาลืม
ลืมครับวันนี้
นี่ปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกไปเยอะเลยอะ
วิ่งน้ำขุนเลยแบง ดูดิดูดิ
ไม่ได้เอาแว่นตามาด้วย โอ้
เอาไปทาง ติ๊กติ๊ก
ตีของหลังเร็วเร็วเร็ว
ไม่รู้อยู่ เงียบอยู่ไหน
เงียบเงียบเงียบอยู่เป่าใหญ่เปล่า อยู่เป่าใหญ่ โอ้ยเรียบร้อย
เลยเดี๋ยวปล่อยมันยังมีนู่นอีก ยังมีนู่นอีกเห็น
ไปแล้วเรียบร้อย ไปแล้ว โอ้โหเสียดาย
พกไว้ก่อน
พกไว้พกไว้ โอ้ย โดน5 ตัวครับบินไปแล้ว มาดูลุ้นดูปลาดีกว่า นกนี้เดี๋ยวให้น้าจอยจัดการ แต่เมื่อกี้ปลา โอ้โหไอ้นกกระยางบ้า นกเขาช่างมันเถอะพี่มันไม่ใช่นกเรา
โอ้ใช่น้องสาว
แม่น้ำ
อีนั่นเหี่ยวเหี่ยว
เอียว
เหี่ยวน้อยเหี่ยว
เอียวโหไปอยู่ไกลอยู่ด้วย ช่างมัน
เรามามั้ง มองไม่เห็นเลยนะ ได้เห็นอยู่เนาะ มันมีนะปลา
เห็นเมื่อกี้เนี่ยปลาวิ่งออกชัดเลย
นั่นหนึ่งสามแงมแงม
โอ้ย
ดูนะ
โดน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 ไปแล้วไปโดนโดนแล้ว
ฮะ โอ้ย
จับให้ได้จับได้
หลบเลย
โดนแล้วโดนแล้ว
ลงไปข้างหลังนะ
โดนแล้วท่านผู้ชมโดนแล้วครับ โอ้โห ไม่เล่นเบรกไม่เล่นเบรกเยอะครับ น้ำโล่งๆครับน้ำโล่ง โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว น้าจอยมุดหน่อยน้าจอยมุดได้ปะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว น้าจอยกลับมาแล้วน้าจอย กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ลงไปรอเลยลงไปรอเลย ตัวไม่โตหรอกตัวไม่โตหรอก ตัวไม่โตหรอกนี่ครับเดี๋ยวให้น้าจอยลงไปเอา นี่ครับ โอ้ ค่อยๆค่อยๆ
สวยอยู่
ฮะ ให้สวยอยู่ ฮะ นี่ครับไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นแต่น้าจอยมองเห็นอยู่ นี่ครับปลายังมีแรงโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น น่าจะโดนหางน่าจะโดนหางเมื่อกี้ เพราะผมเล็งช่วงหางพอดีเพราะมันหันหัวออกอ่ะ
เฮ้ยมีลูก
ฮะ
แต่จมเหนียง จมเหนียงอยู่ เจอหางละ
ฮะ
เจอหาง
ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยว
ปิดเงียงอยู่
เอานะจอย มิดยังไหม เอาค่อยๆดึง ค่อยๆดึงขึ้นมา
แย่แล้วแย่แล้วใจเย็น
เออ เป็นไงเป็นไงเอาเพียแล้วเพียแล้ว ดึง จับสั้นๆแล้วก็ดึงขึ้นเลย จับสั้นๆหน่อยอย่าจับยาวนะ
ปิดยาหรอ
อุ้ยมิดแง่งอยู่ดึงเลย แล้วจอยดึงขึ้นเลย
โอ้ยมดเลย
ฮะ เรียบร้อยนะ
โอ้ใหญ่อยู่
โอ้ ดูแล้วจอย เอ้ยปลดสายผมหน่อย
ตุ๊กออกเลยแก
ตุกออกเลย ลองปลาหลุดมือนะ
ลอยเงือก
มันดิ้นแรงอยู่เวลามันดิ้นนะ ดึงสายเอ็นสายเดียวอ่ะ โอเคครับได้แล้วหนึ่งแต้มนะฮะว้าว <laughs>
มันคือเก่า
หมานคือเก่าครับทีมงานนี่ ที่ว่าต้องหมุนเพราะว่าอะไรครับว่าเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้อุ้ยใหญ่อยู่
ทุนเลยเนี่ย
ฮะ
ทุนหลายเลยเนี่ย
ทุนหลายเลย <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปสักรูปก่อนน้าจอยถือ ขอถ่ายรูปสักรูปหน่อย ถ่ายรูปก่อนครับ โอเค ถ่ายรูปก่อนครับผม โอเค มา
ไว้งี้นะ
ฮะ
ไว้งี้
ไอ้ไว้งั้นแหละ
เนี่ย
ไอ้แทงส่วนเลย
ทะลุออกไปเลย
ใช่ จับไปก่อนจับไปก่อน ไงมา นี่ดูดิ
อืม
ไม่เห็น
ต้นอะไรเหมือน มะนาวโหบ้านเราเลยนะใบอ่ะ
คล้ายๆเลย
อืมดูปลา
นี่ปลา อยู่วะ <laughs> หมาคาบไป เนี่ย
หมา
<laughs> โลปลาใหญ่อยู่
หมายิ้มเลยอะ
หมายิ้มเลยกินได้เป็นหลายวันเลย ไม่มีละ โอ้
น่าจะมาหมอบอยู่ตามทุนตรงนั้นนะ หมอนะ
เหมาะเลยอะ อวนนั้นน่ะ ลูกดอกไปติดหลายทีแล้ว อวน คนไทยเรานี่แหละลงไว้ แต่ไม่ยอมเก็บไง
ทิ้งเลย
นานแล้ว นิสัยไม่ค่อยดีใช้แล้วไม่เก็บ
เพื่อทองไข่ด้วย
อ่ะ
ทองไข่ด้วย
มีส่วนอยู่ เนี่ย
อยู่เลยเห็นมั้ย
มันออกเลยโอเคไปเดี๋ยวเรา ไปลุ้นกันว่าเย็นนี้จะทำอะไรกินกันนะฮะ น่าจะมีเมนูไว้ในใจแล้วล่ะ เพราะยังมีปลาเก่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปรวมกันฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะทำอะไรกินไป ครับท่านผู้ชมก็ หลังจากที่ยิงปลามาได้นะครับก็ ผมก็ได้เอามาทำปลาแซ่นะครับ ปลาแซ่ ก็มี การหมักนะครับหมักคล้ายๆกับปลาแดดเดียวนะครับผมก็คือปลาแดดเดียวนั่นแหละครับนะ ก็มาตากนะครับเอามาตากทำเป็นเส้นเป็นเส้นประมาณนี้นะครับ เนาะแล้วก็มาตากพวกกระดูกกระเดิกก็ ตากได้หมดนะครับนะนี่คือวิธีการทำ ปลาแซ่นะครับเดี๋ยวรอให้แห้งก่อนครับเดี๋ยวลองเอามาทอดชิมกันนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับมาทอดรีวิวให้ดูนี่ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุ้งกันแมงวันกัน แมลงเข้าไปนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่มัน ก็ต่ำไปนิดนึงไม่แน่ใจว่าจะกันแมวได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยว รอดูกันครับว่าปลาแซ่ของผม จะ ทอดออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงครับผม